วันนี้เราเป็นทีมงานค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองอังคารพุธ พฤหัสกลางแล้วกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เลยครับ จานอยู่นี่นะจานล็อกนี้จาน โอเคเยี่ยมมาก เดี๋ยวจะให้เลือกหัวหน้าประจำแต่ละกลุ่มนะครับ ใครนะ คนหน้าเลยใช่ป่ะ โอเค เยี่ยม ไหว้พอไหว้ปุ๊บรู้ไหมว่าคืออะไร การทักทายใช่ป่ะการทักทายการแสดงความเคารพขอบคุณก็ไหว้ทำไมเรารู้ว่าไม่เห็นต้องมีใครสอนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ สอนป่ะอ๋อไม่สอนเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมอ่ะก็ได้อ่ะก็ได้สอนก็ได้ก็คือ มันเป็นสิ่งที่สอนต่อกันมาถ่ายทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นโอเคไหม อ่ะมันก็คือสิ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าพอเราได้รับการสอนแล้วเรารู้แล้วเราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยแบบนี้คือการทักทายแบบนี้คือการแสดงความเคารพ โอเคเด็กสุดเท่าไหร่ลูก19 19โอเคก็แปลว่าช่วงอายุหลากหลายมากๆเลยเนาะก็จะมีทั้ง Gen Z แล้วก็ Gen Y อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็คือจริงๆ Gen Y ก็ไม่ต่างกับ Gen Z เนาะเราก็โตมาในยุคของเทคโนโลยีเหมือนกันเนาะคือเรารู้สึกไหมว่าบางเรื่องบางอย่างทำอะไรไปแล้วเฮ้ยมันช้าจังวะไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรแบบเนี้ยเนาะอย่างง่ายๆเลยแค่เปิดคอมอะเปิดคอมถ้าคอมเปิดช้าๆอืดๆอะหงุดหงิดไหม
เรียกพี่ก็ได้เพราะเดี๋ยวจะเรียกลุงแล้ว ปัจจุบัน PEA จะขับเคลื่อนไปสู่ Digital Utility ถ้าเรายังบริหารจัดการองค์กรแบบเดิมเนี่ยเราไม่สามารถรองรับพวกนี้ได้ ทุกอย่างต้องอยู่ในระบบดิจิทัล Data ต้องไม่ใช่ระบบแบบ Hard Copy ต้องสามารถ access ได้จากระบบคอมพิวเตอร์ นั้น Trust plus E เดิมก็เลยเพิ่มตัว D เข้าไปอีกหนึ่งตัว กลายเป็น TRUSTED จะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นที่ challenge เราอยู่เสมอๆก็เป็นงานที่ท้าทาย ผู้ใช้ไฟเราก็เปลี่ยน ระบบไฟฟ้าเราก็เปลี่ยน เทคโนโลยีเราก็เปลี่ยน โลกทั้งโลกเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนไม่ว่าจะอยู่ที่ PEA หรือที่ไหนในโลกเนี่ยต้องพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องรู้จักที่จะ รักษาผลประโยชน์ ขององค์กร โดยรวมด้วยครับ งานส่วนใหญ่ที่ผมทำงานใน PEA ของเราจะเป็นงานด้านการออกแบบสถานีไฟฟ้า ผมก็มีส่วนในการออกแบบตอนนั้นประมาณสัก 400 แห่งนะครับทั่วประเทศ
ทุ่มเทไหม ทุ่มเทหนึ่งละรู้สึกอะไรอีก เสียสละ จากคลิปเนี่ยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงของ PEA ป่ะ ถูกต้องมันคือความทันสมัยมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็น มีใครเห็นไหม นอกเหนือจาก3เรื่องนี้ทุ่มเทเสียสละทันสมัยในคลิปนี้ เป็นไงบ้างรู้สึกว่าผู้ว่าการเป็นไง ฮะ friendly ป่ะ friendly เนาะคือตอนนี้องค์กรเราอะครับมันเป็นองค์กรที่เปลี่ยนไปแล้ว เอเชียเลย Best Asia Company ในระดับ HR 2 ปีซ้อนเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ผลงานต่างๆที่เราส่งไปประกวดระดับโลกนะ PEA ได้รับรางวัลมามากมายเกี่ยวกับด้านไฟฟ้านะครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ระดับหนึ่งเนาะว่าเราเนี่ยไม่ใช่แค่องค์กรธรรมดาแล้วเราจะเป็นองค์กรในระดับภูมิภาคและเราก็จะทำธุรกิจมุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้ายังคงทำอยู่แต่เราจะทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วยอย่างครบวงจรโอเคไหมพวกนี้เข้ามากระทบอีก มันเป็นสัญญาณบางอย่างที่กำลังจะบอกเราว่าเราอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราอยู่เฉยๆต่อไปเราก็มีแต่จะกำไรลดลงหรือบางปีอาจจะขาดทุนไปเลยก็ได้ นะครับ
โอเคเนาะโอเคเนาะไป
ให้ที่หนึ่งเลือกก่อน
ที่หนึ่งเลือกก่อนว่าอยากได้สีอะไรจ๊ะ
อันนี้กระเป๋า
กระเป๋า
อันนี้เสื้อ
เสื้อม่วง
กระเป๋า XL
โอเคปรบมือค่ กิจกรรมต่อไปคืออะไรคะพี่ดิว
หมู่นกกา บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องนาเสียจังป่านชะนี
แรก มักจะมาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว
วันนี้ประชุมเรื่องอะไรกันอะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่รู้อะครับ เห็นว่า 4D อะไรนี่แหละ
อืมช่างมันเถอะงั้นตามมาละกัน
เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้นะ และอย่าลืมล่ะว่าพรุ่งนี้จะมีอาจารย์พิเศษมาสอนพวกเธอด้วย อาจารย์จะมาสอนในเรื่อง 4D วันนี้พอแค่นี้แยกย้ายกลับบ้าน
แนะนำตัวแนะนำตัวด้วย
สวัสดีครับ ผมนฤบลจันทราภิรมย์ครับ ชื่อเล่นชื่อบีนครับหลักสูตร hotline ครับ
สิ่งที่ได้จากการดูคลิปเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะได้อะไรบ้าง
ได้การทำงานเป็นทีมครับ แล้วก็การ กระตือรือร้นกับการทำงานครับ
กระตือรือร้นและทำงานในทีม Teamwork นั่นเอง
ยอด
ใครยกมือนะเห็นแวบๆโอเคเดินไปหา แนะนำตัวแนะนำตัวนิดนึงยืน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 คนยืนแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชยุทธพลบูรณ์นะครับหลักสูตรพิเศษ1 ปีก็ข้อคิดที่ได้จากหนังเมื่อสักครู่นี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการที่หน้าจอก็บอก disrupt time ครับ disruption time ครับ มันการเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนว่า ผมเปรียบพี่บังเนี่ยเป็นข้อมูลแบบรุ่นเก่านะที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับพอข้อมูลรุ่นใหม่เข้ามาที่เป็น dashboard เข้ามาเนี่ยพี่บังก็จะหายไป ผมเปรียบว่าข้อมูลเก่าจะหายไปแล้วมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ครับผมมันเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่
คือเป็นการเปลี่ยนผ่านยุคการ
ครับผม
time ต่างๆ
ใช่ครับแล้วการที่แบบทำงานเป็นทีมด้วยถ้าเปรียบพี่บังเป็นคนคนเดียวใช่ไหมครับในการทำเป็นคนเดียวแต่ว่าพอมายุคใหม่ทุกคนมี Data หมดเลย แล้วก็มาทำงานเป็น Teamwork ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จออกมา
โอเค ก็คือยังคงพูดถึง Teamwork เนาะแต่นี่มีการเพิ่ม disruption time ขึ้นมา
disrupt ต่างๆที่เข้ามากระทบองค์กรเนาะ
ถูกต้องค่ะคนต่อไป คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
สวัสดีครับผมนายประดิษฐ์โมเสสชื่อเล่นชื่ออ้ำครับ ก็จากวิดีโอที่ดูเมื่อกี้ก็คือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองครับในความสามารถของตัวเองครับก็คือว่าทำหน้าที่ของเราที่เรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับคนอื่นที่มีงานด้วยกัน ก็ผลของงานที่ทำร่วมกันก็จะออกมาดีครับก็คือว่าเชื่อมั่นในตัวเองให้ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองให้สูงที่สุดครับ
วันนี้มีเพิ่มตัวอะไร ตัว S ป่ะความ specialist เนาะแต่ก็ยังคงมีความ T อยู่ก็คือ teamwork
มันเห็นชัดเนาะ
ใช่แสดงว่าคลิปเราเนี่ยออกมาสื่อสารได้ดีและคนเข้าใจในทิศทางเดียวกัน
คลิปตัวเองสุดๆโอเคอ่ะขออีกขออีก
อ่ะขออีกสองขออีกสองสักหน่อยสักนิดสักนิด อ่ะ อ่ะงงเมื่อกี้เขาดูคลิปกันพูดมา
ก็ได้ดูแบบการทำงานเป็นทีม
อือฮึ
การช่วยงานช่วยเหลือกันนะครับ
อือฮึ อืมโอเค
รอเพื่อน
อ่าก็คงมีความทีอยู่
สวัสดีครับผมนายธีระคำแสนครับ
อ่าฮะ
ชื่อเล่นชื่อออมครับ
อ่าฮะ
ครับ ได้เห็นการ ทำงานเป็น Teamwork ครับ
เอ้ยทุกคนนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ได้รู้ว่าถ้าเจออุปสรรคอะไรก็ให้ฝ่าฟันกันเป็น Teamwork ครับ
อ่าฝ่าฟัน
ฝ่าฟันจริงๆดีแล้วเจออุปสรรคอะไรให้ฝ่าฟันแต่ นั่นน่ะมันดีตรงเนี้ยแต่ฝ่าฟันเป็น Teamwork เลยจบเลย อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง หมดยัง
สอนให้เรามั่นใจในตัวเองครับ
โอเคเพื่อนล้วนๆครับ
ก็ทุกคนก็ยังคงวนเวียนอยู่ใน Teamwork
ใช่แต่เมื่อกี้มีคำหนึ่งโดนใจแต่ว่า เยี่ยมมากเอาให้น้องอันหนึ่ง
อ่ะ ไหนไหนไหนคนนี้
หมดยัง อีกคำถามหนึ่งซอมบี้ทั้งหมดมีกี่ตัว8ไม่ถูก
นับยังไงเป็นแปด
เท่าไหร่ถูกต้องแจกเลย
เท่าไหร่นะ
6 ตัว
ที่เล่นเองยังจำไม่ได้เลย ขอบคุณครับ
ขายลูกชิ้นให้มัน8 อัน โอเคก็คือที่น้องดูไปเมื่อกี้นะครับไม่ต้องจำก็ได้แต่อยากให้รู้ไว้เฉยๆ 4D แรก D อันแรกนะครับ D อันแรกก็คือ developing growth mindset จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงเนาะที่4 คนนะ5 คนสิที่5 คนนะนั่งรู้สึกอมทุกข์ว่าแบบเฮ้ยทำไมทำสำเร็จแล้วไม่ได้ออกไปวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะสื่อออกมาก็คืออยากให้เขาปรับเปลี่ยน mindset มี growth mindset ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นพอเขายอมรับปุ๊บหันไปสู้กับซอมบี้อย่างเผชิญหน้าเขาก็เลยกลับมาได้คอนเซ็ปต์คือประมาณนั้นอันนี้คือ developing growth mindset อันที่2คือHR dashboard HR dashboard ก็คือมันจะเป็นในส่วนที่ทำข้อมูลออกมาเป็น Data นะที่เห็นนะครับประมาณนั้นเขาเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้พูดดีมากเลยอ่ะคนไหนวะที่พูดเรื่อง HR dashboard เอาคนนู้นหนูอ่ะ ก็คือจริงๆอ่ะข้อมูลเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นข้อมูลที่เป็นกระดาษเนาะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เชิงสรุปไม่ได้ผู้บริหารตัดสินใจไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำเป็น dashboard ออกมาเนี่ยข้อมูลมันจะสามารถตัดสินใจได้แล้วก็ช่วยเหลือเราในการตัดสินใจหลายๆเรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ managing talent จะเห็นว่าพี่ปาล์มที่ใส่เสื้อสีม่วงอ่ะเขาดูเป็นผู้นำเนาะเขาสามารถจัดการได้เขารู้หน้าที่ว่าใครถนัดอะไรใครถนัดแบบไหนแล้วก็แบ่งงานกันทำนะครับจะเห็นว่าพอทุกคนช่วยกันเป็น Teamwork อย่างที่น้องๆบอกนั่นแหละ งานก็จะออกมา success ออกมาสำเร็จเนาะแต่ว่ามันอยู่ภายใต้ที่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าใครถนัดอะไรไม่ใช่สเปะสปะ ให้ในกอไปทำงานที่ไม่ถนัดในขอไปทำงานที่ไม่ถนัดงานมันก็ไม่สำเร็จถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าใครถนัดแบบไหนใครมี talent แบบไหน ก็ให้เขาทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดมันก็จะออกมาเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย HR อยากจะทำเรื่องนึงเลยก็คือทำเป็นงานแบบ project base ซึ่งอันเนี้ย culture อันเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็คือเรียกว่า project base เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่จำเป็นว่าแผนกหนึ่งต้องทำแค่นั้น มันเป็นงานที่ใครที่ถนัดก็มาช่วยกัน ดึงคนที่ถนัดมาช่วยกัน อย่างเช่น พี่เดือนอยู่ยอยักษ์อย่างเงี้ย อยู่คนละสายงานเลย ก็มาช่วย อย่างบางคนอยู่คนละกอง น้องนันอยู่คนละกอง น้องอิดอยู่ดิจิตอลอย่างเงี้ย ก็มาช่วย คนที่มีความถนัดหลาย ๆ ด้านมารวมกันอ่ะเขาเรียกว่างานแบบ project base ซึ่งไฟฟ้าอยากจะไปให้ถึงจุดนั้น ซึ่งน้องๆ หลาย ๆ คนนะครับ อาจจะไม่ได้ถนัดแค่ปีนเสาก็ได้ อาจจะมีบางอย่างที่น้องถนัด อาจจะมี innovation ดีๆ ออกมาแบบนี้อนาคตเราก็อาจจะได้ร่วมงานกันก็ได้เนาะอ่ะอย่างที่ 4 ก็คือ digital culture จะเห็นว่าสิ่งที่ทั้ง 5 คนเป็นอ่ะ ตอนแรกเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็น culture ที่สเปะสปะเนาะนั่งกินลูกชิ้นในห้องประชุมเอยหรืออะไรเอยก็คือสิ่งที่เราอยากสะท้อนออกมาคือหลังจากที่เรา growth mindset แล้วเรามี tool ต่างๆ ใช้แล้ว เราสามารถที่จะสร้าง culture หรือว่าวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยให้เป็น digital culture ได้ เห็นตอนสุดท้ายไหมมันเป็นภาพที่สวยงามเนาะคนบางคนอ่ะที่รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาไม่ได้อ่ะ แต่ณวันหนึ่งอ่ะเขากลายเป็น the winner ในสัก meeting หนึ่งหรือสักการอบรมหนึ่งที่แบบเขาเข้าใจในเรื่องนั้น เขาสามารถพัฒนาได้เหมือนตอนที่คลิปจบ ทุกคนสามารถพัฒนาได้ขึ้นอยู่แค่กับตัวเราเองเท่านั้นเอง ถ้าเกิดสมมุติเราสร้างแบบนี้ได้เนาะทุกคนก็พัฒนาทุกคนก็เก่ง ทุกคนก็เป็นคนดิจิทัลเราก็สามารถสร้างเป็น digital culture ภายในองค์กรได้ แบบนี้นะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆเนาะฝากเป็นข้อคิดดีๆนะครับว่าเราอ่ะพัฒนาตัวเองได้ เราไม่จำเป็นจะต้องทำงานแค่ด้านเดียว และเราไม่จำเป็นต้องดูแลแค่ตัวเองแค่คนเดียว เราดูแลคนรอบข้างเราได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ part เช้าพี่ๆท่านไหนมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะสนุก
ไม่ โอเคสนุกเนาะ
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวตอนบ่ายเรามาสนุกกันต่อ ตอนบ่ายจะสนุกกว่านี้อีกนะครับ